ลุ่มภู โอ้ไอ้สร้างลุ่มภูในห้อยอ้วยเอามาแนะนำผมมันต้นครับพี่น้องเฮา พ่อช้างอุทัยแม่ช้างหนองบัวลำพู
40ไปหรอ
140ไปเนาะ แล้วผมเหลียวเบิ้งนี่ก็ประมาณ140ร้อยไล่หน้ากำไล่หลังครับ กำไล่หน้ากำไล่หลังข้ออ่องแก้มนะครับผม แก้มจ้ำ ครับผมมื้อนี้ก็มีโอกาสมาเรียนทาง คอกควายงามบ้านนาฝายตำบลหนองบัวอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นครับ อยู่กับควายงามๆโอ้ควายแม่บอกเกียรติ F3 เลยเด้ครับพี่น้องเฮา งามๆเลยนะครับ สวัสดีครับคุณตาผมอยู่กับคุณตาอย่างน้อครับนี่
ตาขโมยครับ
คุณตาคำม้อยเนาะ
ครับครับ
นี่เด้ครับ
ขโมย
ตามงคล
ตามงคลเนาะครับผม
ครับ
ควายเฮามีแต่ตัวงามๆใหญ่ๆเนาะครับพ่อ แม่นี่พ่นใกล้สิออกแล้วติครับนี่ แม่นี่แม่ครับตา
เดือนนี้นะ
เดือนมีนา
วันที่20
สิฮอดเนี่ย
อยู่ฮอดนี่แล้ว
โอ้มันใกล้แล้วตัวนี่แม่พี่น้องเฮาไปใส่ทางใดไว้ล่ะ
ที่ 20ที่20 นั่น
นี่หลักฐาน
ครับว่า
นี่ดิหลักฐานมัน
มันน่ะ
โอ้นี่เนาะ โอ้ทับหลอดนะครับผม ช้างลุ่มภู โอ้ไอ้สร้างลุ่มภูในห้อยอ้วยเอามาแนะนำผมมันต้นครับพี่น้องเฮา พ่อช้างอุทัยแม่ช้างหนองบัวลำพูนะครับผม ฟาร์มควายงามหนองบัวลำพูให้แชมป์รุ่นพ่อพันธุ์แท้ ฟันแท้1 ถึง 2 คู่167 เส้น โอ้นี่เนาะพ่อใส่ตัวนี่เนาะครับ
ครับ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 
เบิ่งคุณตาเราไปทับมือใดนี่ วันที่7 พฤษภาคม 63ครับพี่น้อง นัดมือออกวันที่20 มีนา64ใกล้แล้ว
ไปแล้วอีกเศษเดือนเศษ
ปาด เบิ่งพี่น้องเฮาเบิ่งนี่ล่ะเบิ่งควายแม่บอกเกียรติ F3 ครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่มีผู้มาว่าหยังนำบ่ล่ะครับตา
โอ้ยมาอยู่ตัวล่ะ
มาอยู่เนาะครับเพิ่นว่าหลายปานใดครับ
ครับ ว่า เพิ่นให้มาแล้วหลายเพิ่นเศร้าไปแน่แล้วล่ะ
เป็น2 กว่าแล้วเนาะเพิ่นให้เนาะ
แล้ว
โอ้ตาว่าน้ำเพิ่นบ่ล่ะ
โอ้ยว่าจะเศร้าหางสิปล่อยพะนะ
โอ้25
เพิ่นให้ใกล้ๆมาแล้วล่ะ
25แต่ว่าเพิ่นให้เพิ่นบ่ทันได้ให้ฮอดเนาะ
ครับครับ
25 25ใหญ่เด้อพี่น้อง250,000เอ้า เว้าแบบภาษาบ้านเฮาโลดนะครับผมมันก็ ว่าซ้ำนี่ก็สมเหตุสมผลด้วยเด้อตาคันแม่นว่าผมเป็นเจ้าของควายว่า
นี่นึงก็ว่า 30พุ่นแล้ว
คันแล้วครับมันเป็นแม่บอกเกรดใหญ่เหรอแม่ครับพี่น้อง คือผมไปพ่อคนหนึ่งเพิ่นเลี้ยงควายเนาะตาเพิ่นบอกว่า ควาย F1 F2 F3 ถ้าแม่บ้านๆไปใส่พอร้อยออกมาตัวแรกมันสิเป็น F1 บาดนี้เอาลูก F1 ไปใส่พอออกมานี่เป็น F2 บาดนี้เอาลูก F2 นี่มันสิเป็น F3 ครับ
นี่คือว่าเป็น
บาดนี้ลูก F3 นี่เป็นใส่พอธรรมดาก็เป็น F3
นี่คือว่าเป็นF3แล้ว
แม่นครับคือเป็นแม่ใหญ่แล้วต่อไปไปใส่พอหน่อยลูกออกมาก็ใหญ่ อันนี้คือเพิ่นเว้าสู่ผมฟังเด้
ครับ
ครับผมนี่ครับมันเป็นควายใหญ่แล้วเด้อพี่น้องเฮาโอ้ใหญ่อีหลีนะครับแม่นี่สูงเท่าใดตาพ่อฮู้บ่ครับ
140ไปหรอ
140ไปเนาะ
ครับที่
แล้วผมเหลียวเบิ่งนี่ก็ประมาณ140
ไปได้อยู่
145บวกนะครับพี่น้องเฮาเดี๋ยวเบิ่งกำไรก่อน
มานี่
ตาเราเลี้ยงควายดีดีได้พี่น้องเฮาเลี้ยงในสวนยางอย่างดีนะครับผมบรรยากาศบ้านสวนโอ้กำไรมากครับพี่น้อง กำไรหน้ากำไรหลังครับ กำไรหน้ากำไรหลังข้ออ่องหุ่นแก้มนะครับผม แก้มจ้ำ ข้ออ่องมากนะครับตาอันนี้มันเป็นไทยแท้บ่ได้ผสมเนาะครับเนี่ย
ครับครับ ครับลักษณะเพื่อไทยครับ
ควายไทยแท้เลยเนาะครับ
แต่ว่าตัวมันเป็นรูปแบบเพชรอุดร
ตัวแม่เนี่ยเป็นลูกเพชรอุดร
แม่ ครับ
ลูกเพชรอุดรแล้วแม่เขาได้ครับตา
แม่เขานี่บ่ปรากฏว่าแต่ว่า
แม่บ่ปรากฏ
ครับ
หูจักได้พอเนาะ
แต่พอนี่
เบิ่งตานะครับพี่น้องเฮาตาแต้มนะครับผมตาแต้ม
แต่ว่า ตัวมันนี่ล่ะเป็นเพชรอุดรลูกเพชรอุดร
ครับผมเบิ่งฝุ่นหูฝุ่นขนหูขาวตาแต้มแก้มจ้ำ ข้ออ่องนะครับพี่น้องฝุ่นโอ้ยงามงามงาม
น้ำเนี่ย
เป็นควายแม่ใหญ่นะครับพี่น้องตามันเคยได้ลูกยักตัวไปนี่
ผ่านมาแล้วตัวนึงครับ
โอ้ได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ตัวสองเนาะในท้องนี่
ครับลูกแรกเป็นตัวผู้
สิออกแล้วเด้พี่น้องเฮาวันที่20มีนาครับ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะมื้อนี้
ที่
23 อีกเดือนหนึ่งนะครับผม
23
ถ้าบ่ว่านี่ก็อาจจะ บวกลบหาเนาะตา
ครับผม
อาจจะออกก้อนหามือหรืออาจจะออกเลยหามือนะครับผมก็ธรรมดา มันก็ประมาณ9 เดือน10 เดือนเนาะตาเนาะ
อาจจะขึ้นหรืออาจจะลง
ครับผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่ามันสิอยู่ในเดือนที่10มันละพี่น้องเฮาเดือนที่9ที่10มันละครับ
อยู่ประมาณนี้ ครับ
โอ้คันแม่นได้25ตาก็สิเอาอยู่เนาะ
ก็ คุยกันได้อยู่หรอกครับ
ก็คุยกันได้อยู่เนาะครับ
คุยกันได้อยู่
คุยกันได้เนาะพี่น้องเฮา 25 250,000 เด้อพี่น้องเฮามันสมเหตุสมผลเด้อพี่น้องเพราะว่ามัน
แต่ว่าตั้งเขาตั้งเป้าไว้ ผู้อยังนึงเขาก็ว่าผ่าน3คนละ
ครับมันเป็นควายใหญ่แล้วนะครับผมพี่น้องอันนี้ผม ฟังมานะครับมันว่าถ้าเป็นควายแม่ใหญ่แล้วต่อให้เฮาไปใส่พอบ้านก็ได้ลูกใหญ่ครับ เบิ่งควายใหญ่ใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งแม่เด้อพี่น้องอันนี้เฮาต้องทำความเข้าใจนะครับ โอ้กำไรมากครับพี่น้องงาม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 ครับ ตา เลี้ยงบรรยากาศจังซี่เฮาบ่ได้เอาออกไปกินหญ้าน้ำทงบ่คือจังใดครับ
ก็ ถ้าอากาศมันบ่แดดบ่ร้อนก็ออกย่างเล่นน้ำ
โอ้ย่างเล่นน้ำสวนน้ำทีเฮานี่แหละเนาะครับ
อยู่ ครับ น้ำสวนน้ำทีเนี่ยล่ะน้ำเล่นน้ำมือล่ะ
เอาพี่น้องเฮาเอาตานี่เอาขึ้นช้างลุ่มผู้เด้อพี่น้องเด้ออยู่ในท้องนี่โอ้งามๆเลยครับใหญ่นะครับผมแต่ว่ามันเดี่ยนจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะแม่งจอมัน เหลือกหลายนะครับมันอยู่ในป่าครับ สวยๆเลยนะครับพี่น้อง ท้ายดีเคียงดีครับพี่น้องเฮา มีใบ
รับประกันเลยเรื่อง
รับประกันเลยนะครับผม ตัวนี้คือส่งออกเป็นไปทางมูล่าพุ่นครับพ่อ
ครับ
มีมูล่าเนาะครับ
มัน
โอ้
เริ่มมากินโมลามัน
ไปท้ายควายดูก็ตาเริ่มถึงแล้วเด้บาดผม <laughs> อันนี้แม่เป็นมูล่าร้อยบ่ครับตา
ครับ มันพามาแล้วล่ะ
ร้อยเลยติครับ
พามาแล้ว50แล้ว
โอ้50 50เนาะ
50 50มาแล้ว
อ๋อเพิ่นเป็นลูกทางใดล่ะตาฮู้จักบ่ครับ
ลูกนี่ พอดนี่ก็สิอยู่กับในฟาร์มเขาคนบ่ในฟาร์ม
แต่ว่าตัวเป็นสีแม่เนาะเป็นมูล่าเนาะ
ครับแมนโมล่ะ
โอ้แม่มูล่านะครับ
ไว้นี่ มาแต่สิงห์บุรี
อ๋อมาได้สิงห์บุรี
เตือน
คือมูล่านี่มันเป็นควายนมเด้ตา
ควายคอกนั่นเขาเจ้าเลี้ยงทั้งหมด
อ๋อมีแต่มูล่าแต่ว่าอันของเฮานี่มันสิออกไทยนำแน่อยู่เนาะ
ครับ นั่นก็ติดมาแต่น้ำเขา
อ๋อครับผมมามันเขา
ครับ
คือมูล่าเนี่ยมันเป็นควายนมจากอินเดียนะพี่น้องเฮาเพราะว่า ผมได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นใส่มูล่าเพื่อให้มันให้นมลูกดีนะครับผมเพื่อให้นมมันลูกดีตัวนี้จักปีแล้วครับตาเคยได้ลูกบ่ตัวนี้
ได้ลูกตัวนึง
โอ้นี่เนาะนี่บักน้อยๆนี่เนาะ น้อยๆเฮ็ดอีนางน้อยล่ะ
อีนางอีนาง
โอ้อีนางน้อย
ลูกแม่ลูกแม่
อันนี้ก็ติดมาน้ำเขาเนาะครับตา
มาออกพี่
มาออกน้ำเฮา
แต่ว่าท้องมา
โอ้ท้องมาน้ำเขาก็เลยบ่ฮู้ว่าลูกผู้ใด
ครับแต่ว่าแม่เริ่มสิขึ้นแล้วนะ
นี่เห็นยางแล้ว
ลูกมันได้จักมื้อแล้วครับนี่จักเดือนแล้วครับนี่
2 เดือน
2 เดือนโอ้ย2 เดือนมันก็
2 เดือนกับ 2 เดือนกับอาทิตย์หนึ่ง
2 เดือนมันก็สมพ่อติดอีกแล้วละแม่ก็ได้นะครับผม
นี่เห็นแล้วเห็นน้ำแล้ว
นะครับผม เบิ่งอีนางน้อยนะครับผม อีนางน้อย2 เดือน <laughs> มันคือเลือกติดตัวนั้นก็แม่มันล่ะ
ใส่รวมพันล้านใส่บังเงินไทยก็ว่าไป
<laughs> คุณพ่อตาจับได้ป่ะครับนี่
คนยกคนเยอะๆ
อ๋ออยู่นะอยู่หรือมันเตือนนะครับพี่น้องเฮาโอ้คุณอยู่นะครับผม
ยอมเนี่ย
คือแม่งจอนะครับพี่น้องเฮามัน โอ้คันแม่นยามกลางคืนนี่เฮาอยู่จั่งใดตานี่
ใส่
แม่งหลายๆจังซี่
ไฟใส่หยังไปเลยกลางมุ้ง
กลางมุ้งเนาะนะครับผม
ทางมุ้งก็มีไฟแล้ว
แต่ว่าบรรยากาศบ้านสวนของตาเราก็โอ้ร่มรื่นดีอยู่ครับพี่น้องเฮาบรรยากาศบ้านสวนเราก็ คอกกับกลางมุ้งนะครับผมเราก็ เป็นสวนยางนะครับผม ตัวนี้มีคนมาว่านำบ่ตา
มีอยู่ตัวละมีผู้ใหญ่นั่นอยู่
มีผู้อยากได้นำอยู่แต่ว่าเพราะเพิ่นว่าหลายปานใดครับ
เปิดไว้22เนี่ยล่ะ
22
ทางส่ง
22 22ใหญ่บ่
ครับ22เนี่ย
220,000นะครับพี่น้อง
แม่ลูก
220,000นี่คันแม่นมีคนมานี่ คุยกันได้อยู่บ่ตานี่
พ่อเรื่องคุยได้อยู่
ก็พอคุยได้อยู่เนาะครับมันก็คุยกันเด้อพี่น้องเฮาเดี๋ยวเบิ่งท้ายมันก่อน
ว่ามันเริ่มจะขึ้นแล้วล่ะ
แม่นครับมันก็ต้องคุยกันล่ะครับพี่น้องเฮาก็ เว้าดีก็ได้เว้าบ่เข้ากันก็นั่นนะครับผม อันนี้เป็นแม่มูล่าผสมนะครับพี่น้องเฮา
แม่ใหญ่สูง 150 ได้เนี่ย
มันได้ลูกตัวนึงแล้วเนาะตาเนาะ
ครับ
ได้ลูกตัวนึงแล้วนะครับคืออีนางน้อยนั่นติดแต่ว่ามันก็เริ่มนี่เนี่ยแต่ว่าเป็นลูกที่มาน้ำฟาร์มนะครับพี่น้องมาจากสิงห์บุรีเด้อครับตัวนี้ โอ้แม่มูล่านี่ตัวนี้สูงว่ามันสูงกว่าตัวนั้นพุ่นติตา
สูงกว่าครับสูงกว่าสูงกว่า
ครับผมก็ 150
150บวก
150แล้วเนาะครับ150บวกนะครับพี่น้องเฮา โอ้ยดำปืดดำงามเลยนะครับพี่น้องเฮาตัวนี้เป็นตา
นากว้างก็
หน้ากว้างแล้วก็เป็น
ว่ามันเขากล่อม
คือคันมูล่าเต็มนี่มันสิ
เขา
ขนมันสิยาวกว่าแล้วเขามันสิเป็นรูปหัวใจเด้อพี่น้อง
เบียด เขาเบียดอันนี้มันพามาแล้ว
เขาเบียด อันนี้มันเป็นเขาไทยแล้วครับเนี่ย
พาไทยมาแล้ว
เป็นเขาไทยนะครับผมเขาไทยผ้าไทยแล้วนะครับผม งามงามงามโอ้มือนี้มีโอกาสเขามาเบิ้งคอกคุณตาคำม้วยเนาะครับ
ครับครับ
โอ้งามงามงามสุดยอดเนาะเอา22ใหญ่เด้อพี่น้องตากะคันแม่นได้กะตากะ สิว่าน้ำอยู่แต่ว่าเฮากะคันผู้ใดสนใจกะมาเว้ากันอยู่พี่เนาะตาเนาะ
ครับมาคุยพี่
ครับผมกะถ่ายเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งควายงามเบิ่งวิธีการเลี้ยงควายเด้อพี่น้องเฮาผมกะ บ่ได้ไปเจาะจงตรงนั้นหลายแต่ว่าคันพี่น้องเขามาเบิ่งคันพี่น้องมักพี่น้องหยังพี่น้องอยากเขามาเบิ่งอยู่คอกกะ
เพื่อน
เขามาเบิ่งนะครับพี่น้องผมก็เว้าไปก็นั่นก็บ่ได้นะ หุ่นมันมีกำไรซ้ำควายไทยหุ่นตัวนี่ตา
ครับครับ
มีกำไรนะครับพี่น้องกำไรเห็นพ่อ
มันพามาหลายแล้วพามาหลายเกือบแล้วพามา
ครับผม เอ๊ะตามันคือย้อนแสงแต่เนาะเอามาจังใดให้ผมจังสิเห็นกำไรมัน เอาดีๆจักหน่อยครับ
จะเทียบเลย
ผมต้องไปยืนอยู่ทางใดเหรอ
ข้างคุณแล้ว
เบิ่งหมู่ล่ามีกำไรครับพี่น้อง
พามาพาไทยมาแล้ว
ครับผม ตาเลี้ยงควายเราเลี้ยงดีเห็นแล้วครับตาเห็นแล้วครับ นี่ครับมีกำไรคือควายไทยเลยนะครับพี่น้อง เป็นควายไทยพามู่ล่านะ สุดยอดเลยนะครับผม
ผมแกที่ผมหัวตากันแล้ว
สูง150บวกเด้อพี่น้อง โอ้งามงามงามอันนี้เป็นคอกที่สองนะครับของบ้านนาฝายที่ผมมีโอกาสได้เขามาเบิ่งควายงามนะครับพี่น้อง คอกแรกกับของคุณตาสมัยนะครับผม
ดอน
ไอ้ดอนน้อยตัวนั้นที่ตาว่า45ใหญ่นั่นบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อตาเราเว้าหยอกผมซื่อๆเด้อ ไอ้ดอนน้อยนั่นเพราะว่าตาเราสิคิดว่าผมเป็นนายฮ้อยนะครับพี่น้องอันนี้ต้องแก้กันจักหน่อยตัวสิคิดว่าผมเป็นนายฮ้อยเราก็เลยเว้าหยอก ผมนะครับจริงๆแล้วมันอยู่หลักหมื่นเด้อพี่น้องเด้อ หลัก45หมื่นบ่แม่น45แสนเด้อพี่น้อง ก็อันนี้เฮาก็แก้กันจักหน่อยนะครับผม เอาเบิ่งของตาลสูงๆงามๆนะครับ ห้อยตามันแม่งกัดมันเอามันเข้าคอกเป็นหยังล่ะ เอามันเข้าคอกซะเนาะครับ
มันจะเป็นสียายึดฐานเห็นไหม
ครับผม ตากันสมมุติว่ามีผู้อยากเข้ามาศึกษาดูงานเข้ามาเบิ่งควายนี่ยินดีบ่ครับนี่
ครับ
เข้ามาได้เนาะ
เขามาได้ครับ
เข้ามาได้บัดนี้เฮาสิมาจังไดก็ตามีเบอร์มีหยังบ่ครับ
เบอร์ก็ โอ้ล่วงหน้ามากก็ได้
โทรล่วงหน้าเนาะเบอร์หยังครับตา
089
089
669
669
2986
2986นะครับคุณตาคำมวยบ้านหน้าวะหน้าไฟนะครับพี่น้องเฮากะ เขามาเบิ้งอยากเขามาศึกษาวิธีการเลี้ยงควายเขามาของตามีบ่ครับเบอร์อยู่คอกน้ำกันบ่นี่
มีอยู่ครับ
เออนับกันเนี่ย
น้ำกันเนาะเอาตาเอาใส่ของตาไปน้ำครับผม
อยู่น้ำกันเลี้ยงน้ำกันละ 082
082
302
302
0128
0128คุณตามงคล
ตามมงคล
คุณตามงคลนะครับผมพี่น้องเฮาครับตาครับเอาสุดท้าย ผมบอกมาพูดเดี๋ยวให้ตาฝาก ไปถึงพี่น้องลูกหลานเฮาผู้อยากเลี้ยงควายนะครับเอาจักหน่อย
ผู้อยากสิเลี้ยงควายเนาะมือใหม่หรือมือที่เลี้ยงมา
ครับผม
อยากให้พัฒนาขึ้นมาจักหน่อยอยู่ดอก
ครับผม
ที่สิเลี้ยง
ครับผม
คือควายสายนี่มันพัฒนาขึ้นมาแล้ว
ครับ
ถ้าผู้ใดเสี่ยวไปต่อนี่
ครับ
คือมันพัฒนาแล้วมันคือได้เลยวันต่อไป
ครับผม
คือว่าลูกในท้องมันเนี่ยอยากจะฝากอยู่ดอกควายสิเลี้ยงก็มาไปเลี้ยงเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่า
ครับผม
ตาก็เฒ่าแล้ว70กว่าปีแล้ว
โอ้ครับผม70 กว่า
มีแต่ผู้เฒ่าเลี้ยงควาย
ครับผมแสดงว่าเลี้ยงได้ดนแห้งแม่นบ่ครับตาเนี่ย
พูดถึงการเลี้ยงควายเลี้ยงงัวนี่มันเลี้ยงมาแต่ใดเท่าใดแต่จำความได้มากับพ่อกับแม่
ครับผม ครับผม ครับผม
ช่วงงัวนี่ก็ว่าเลี้ยงคัด
ครับผม
เติบอยู่นั่นล่ะ
ครับผม
ตัวละ300,000 400,000ก็ได้ขายอยู่
ครับผม
บัดนี้ก็หันมาเลี้ยงควาย
อ๋อครับ
เลี้ยงมาบ่มันนี่เลี้ยงมาพัฒนาได้เลยวันเถอะ
ครับผม
พวกตาเลี้ยงว่ามัน
ครับ
ดีเริ่ม
ครับผม
เลี้ยงที่ว่าควายที่สายพัฒนามาแล้ว
ครับ
ผู้ใดสิต่อนี่ ได้เลยวันต่อไป
ครับผม
เพราะว่าลูกในท้องนี่ทับมาแล้ว
เพราะว่าเอาไปนี่คือได้ของดีของใหญ่เลยเนาะตาเนาะ
ได้ของดีเลยครับได้ของดีเลย
อ๋อ
ครับได้ของดีไปเลย
ก็คือตากะ คันผู้ใดสนใจตากะ
ครับ
นี่อยู่เนาะครับ
ครับ
เอา
ยินดีครับบ้านนาฝาย
ครับผมครับผมกับพี่น้องเฮาเบิ่งกะ
บ้านนาฝายตำบลหนองบัว
อยากเข้ามาเบิ่งอยากเข้ามาเว้านำคุณตากะเข้ามาได้นะครับพี่น้องคุณตาคำมวยบ้านหน้าฝายตำบลหนองบัว
ครับ ครับครับ จากมวยหน้าฝาย
อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับผมกะ
คันว่าพ่อใหญ่พันโลงสมัยแต่ก่อนก็ฮู้จักหมดทั่วประเทศไทย
หูจักหมดเนาะครับผมตาคำมวยหูจักหมดนะครับ
ภาคใต้ ภาคใต้ภาคอีสาน
ครับผมกะพี่น้องน้องนุ่งเฮากะผู้อยากเลี้ยงควายกะที่เป็นแฟนเพจผมเข้ามาเบิ่งกะเสื้อ อยากเข้ามาเบิ่งกะมาได้นะครับพี่น้องเฮามาได้กะมาเบิ่งมาศึกษานำคุณตาเข้ามาคุยกันเบิ่งนะครับพี่น้องเฮามันเป็นจังไดนะครับเอามื้อนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับคุณตาคำมวยกับคุณพ่อตามงคล
มาได้ครับมาได้ มงคล
ให้ผมเข้ามาเบิ่งควายงามๆสองแม่นะครับพี่น้องแล้วก็ได้ เรียนรู้เบิ่งควายงามๆควายใหญ่นะครับพี่น้องเฮากะผู้ใดสนใจอยากเข้ามาเบิ่งอยากเข้ามานี่ครับคุณตากะมาได้ครับพี่น้องเฮา
ครับท่านก็โทรมาก่อนก็ได้
โทรมาก่อนก็ได้นะครับผม
โทรผมยังบ่ติดก็โทรอีกเบอร์2ก็ได้
ครับผมนะได้ทั้งสองเบอร์เนาะตาเนาะ
คือเก่า ครับ
เอาครับผมมื้อนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องเฮา
กล้วย
ที่
หนองบัวลำภูเฮา
คอกควายงามของคุณตาคำมวยคุณตามงคลบ้านนาฝายตำบลหนองบัวอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับ
กราบสวัสดีครับคุณตาครับขอบคุณคัรับ
ครับขอบคุณคร บ
งามๆครับพี่น้อง